สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี ไอ้หนุ่มตีวิดน้ำ วิดน้ำออกจากบ่อครับ เอ ไม่ต้องใช้สูบแล้ว หรือว่าจะมีปลาไหม SANY SY สองหนึ่งห้า C Super ACE เออ วิดน้ำให้แห้งเลย โอ้เมื่อไรสีเบิดแล้วบัดนี้ จะแห้งไหม ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวดูว่าจะมีปลาไหม ตรงนี้น่าจะอาจจะมีครับอาจจะมีปลาอาจจะขึ้นมา โอ้ ใช้ <laughs> ต้องต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวแกจะเปิดล็อก ล็อกตรงนี้ นี่ครับวิดน้ำ วิดกันใกล้ๆเลยดูกันใกล้ๆครับ โอ้ล้างไปในตัวเลย เดี๋ยวดูว่าจะได้จะได้ปลาคอจากโตพี่น้อง ปลาคอปลาไหลมีบ่ ตรงนี้วิทย์ให้แห้งแล้วก็จะขุดนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ ถ้าเอา เอาสูบมาก็ดี ถ้ามีสูบนะ โอ้ลืมรถขยายครับอ่ะ เดี๋ยวผมหาที่หาที่ดูเหมาะๆก่อน นี่ถือว่าตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็จะใส่ สายแยกให้พร้อมเลย ฮึบ โอ้ ตกบ่อนี่เรียบร้อยครับ แดดยังร้อนอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ จากโมงแล้วล่ะเดี๋ยว โอ้สี่ห้าโมงแล้ว อีกสี่นาทีห้าโมงครับ ไม่เป็นไร ห้าโมงแดดยังร้อนเปรี้ยงเลยครับแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย โอ้ล้างรถไปในตัว ก็ จับภาพให้พี่น้องได้ชมกัน พุงกีนี่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร เอ๊ะจริงๆต้องอุดนะ อุดรูนี่จะไม่ได้ไหล โอ้แห้งไปเยอะแล้วครับ น้ำเยอะเหมือนกันตรงนี้ ดูเอวก็ ถือว่าเป็นรถที่น่าน่าใช้เหมือนกันครับสำหรับ SANY นะครับ ราคาไม่แพง แต่ว่าเราได้รถนั้น ได้รถคุณภาพดีอีกค่ายหนึ่ง ที่พี่น้องน่าจับตามอง ท่านใดที่ผู้รับเหมาทั่วไปไม่ว่าจะเป็น รับจ้างทุบตึกนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับงานแยก ซื้อ SANY ไปก็ เรามีสายแยกให้พร้อมนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้ง ก็ สั่งหัวแยกนะครับซื้อหัวแยกก็ใช้ได้เลย โอ้เหงื่อเข้าตาพี่น้องเอ้ย แสบตามากเลย ไม่ได้เอาน้ำมา โอ้ <laughs> เอ๊น่าจะวิทย์กลางคืนนะ ถ้าวิทย์กลางคืนนี่มันครับ โอ้ ก็ต้องใจเย็นๆครับใจร่มๆ เดี๋ยวให้พี่น้องดูบ่อบ่อบ่อไม่ใหญ่ครับถ้าถ้าใหญ่เขาสูบแล้ว สีเจ้า SANY ก็ออกสีเหลือง แม่จะว่าสีเหลืองมาปรางก็ได้นะ สีเขาจะเข้มกว่าแคทนะครับ มีสีเหลืองและตัดด้วยดำ ช่วงล่างก็ถือว่า ก็ถือว่ายาวนะครับ เฟรมเป็นตัว X อ่า SANY ทำไมถึงเลือกใช้ SANY ใช่ไหม ทำไมคนถึงกลับมา เล่น SANY กัน ก็ เหมาะกับ เศรษฐกิจนะครับพี่น้องปัจจุบัน โดยเฉพาะ เศรษฐกิจโลกนะครับ ทำให้ เรานั้น ผู้รับเหมารายใหญ่หรือว่า นักเลงรถขุด ก็ มองหานะครับมองหาที่ว่า รถขุดที่ราคาไม่แพง สามารถที่จะคืนต้นทุนไวแล้วก็ได้กำไรเร็วครับนะ นะครับแล้วก็คุณภาพก็คับคั่ง ก็ได้ดูจากช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าการโปรโมทของ SANY ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับหลายๆช่อง ได้ดูแล้วก็ เอาไปพินิจพิจารณานะครับ คิดง่ายๆครับนะ เรา ไม่ต้องซื้อรถเก่า ซื้อรถใหม่ซื้อรถใหม่ราคาราคาไม่แพงนะครับ อ่าเพราะว่า SANY ถึงแม้จะเป็น โรงงานอยู่เมืองจีนนะครับ แต่ว่าเขาใช้ เครื่องยนต์นะหลักๆนะเครื่องยนต์ปั๊มนี่ของญี่ปุ่น นะครับเพราะว่าคนไทยนั้นชอบ Made in Japan อยู่แล้วครับนะ ใช้เครื่องยนต์ญี่ปุ่นปั๊มญี่ปุ่น เอวญี่ปุ่นนะครับตัวเดินญี่ปุ่น นะครับหลักๆอย่างอื่นก็ทั่วไปครับ วัสดุสิ้นเปลืองฟัน ก็หาซื้อได้ครับนะตามร้านแทรกเตอร์หรือว่าร้านรถ ขายอะไหล่แทรกเตอร์ทั่วไปครับ บุรีรัมย์ก็มีอยู่ สี่ห้า ร้านนะครับมีให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นฟันฟันนี่จะใช้ ใช้หมดเร็วเหมือนกันนะครับเป็นวัสดุสิ้นเปลือง หรือว่าจะเป็น อ่าส่วนใหญ่ก็มีฟันอย่างอื่นก็ ทาง SANY ไทยยนต์นั้น พี เอ็ม ให้อยู่แล้วครับ ซื้อซื้อคันนี้ไปนี่ดูแลถึง แปดพัน ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณสี่ปี รถขุดใช้กันประมาณปีละ สองพัน ชั่วโมงครับนะ ส่วนถ้าประกันนะครับมีประกันอะไรเหมือนกันสมมติว่าเครื่องยนต์พัง นะครับหนึ่งปีเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่เลย ปั๊มตัวเดิน เปลี่ยนให้ฟรีครับบูมอาร์มหัก เปลี่ยนให้ฟรี นะครับ ก็ถือว่าดี ทำให้คนนั้นหันมาเล่นพูดพูดง่ายๆว่าสี่ปีเขาเขาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับให้ฟรีเลย น้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินน้ำมันโป๊ะสวิง เซ็ตระบบให้นะครับอ่า อ่ากรองไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิกก็จะถ่ายนะผมไม่แน่ใจว่าถ่ายทุก สองพัน หรือว่า สี่พัน นะครับ ประมาณนี้ ถ่ายให้เหมือนกัน อันท่านไม่ต้องเป็นห่วงครับ แล้วรถก็ราคาสามล้านกลางๆนะไม่แพงครับไม่แพงอย่างที่คิด ถ้าท่านได้งานใหญ่ๆโตๆ หรือว่ารับจ้างทั่วไป อ่ามีเงิน ก็ดาวอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ส่งก็ประมาณ หกหมื่น หกหมื่นสอง ประมาณนี้นะครับ นั่นหมายความว่าท่านนี่เอารถคันนี้ไปจะต้องหาเงินให้ได้วันละ สองพัน นะครับ ที่เหลือท่านถึงจะ เอาไปใช้ไปเก็บได้ สมมุติว่าวันนี้เขาจ้างคุณไปทำงานชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ สองพัน อ่าคุณทำแปดชั่วโมงได้ หมื่นหกพัน ประมาณนี้ครับนะ หนึ่งวัน หมื่นหก หมื่นหกพัน คุณก็หักค่าใช้จ่ายสัก อ่า สัก สี่พัน นะครับอ่า คุณก็จะเหลือประมาณ หมื่นสองพัน นั่นหมายความว่าคุณส่งงวดได้ หกวันแล้วนะครับหกวัน ประมาณนี้ครับแล้วก็วันต่อไปก็ เก็บเก็บอย่างนี้ครับให้ให้ให้คิดว่าเราเช่าเขามาใช้ครับวันละ สองพัน สองพัน นิดๆนะประมาณนี้อืม โอ้ย เจออะไรเอ่ย น่าจะเจอของแข็งหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูบ่อนิดนึงครับนี่ไม่เยอะครับ นี่วิท วิทให้แห้งโอ้ ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าปรึกษากันได้ สำหรับเจ้า SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super ACE จะมีตัวเครื่อง Direct ครับ หก ดี สามสี่ ก็มีนะครับอ่าแล้วก็มีเครื่องสี่สูบเทอร์โบ common rail มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ตัวนี้ อ่าปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี หนึ่งสองห้า ตัวเดินคายาบ้าครับ ช่วงล่างนั้นรองรับการกระดกด้วย roller แปดตัว carrier สองตัวไบเทคแปดสิบเซน พุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร boom arm เสริมแผ่นเหล็กสามแฉกพิเศษกระบอกสีดำสายแยกให้พร้อมนะครับ เอ ซี อี ก็ย่อมาจากจริงๆก็จะแปลว่าเป็นเหมือน power ครับนะ ขับนุ่มนิ่มสบาย สนใจก็เข้าดูได้ครับหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ส่วนเครื่องยนต์นั้นก็ทั่วไปครับเป็นเครื่องมิตซูบิชิ อะไรหาง่ายไหมไม่มีปัญหาครับนะ ดูแลดีๆสิบปีครับ น้ำมันเครื่องใช้ดีๆน้ำไม่แห้งน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ อยู่ยาวอืม อ่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับนะเป็นเครื่องเล็กๆไม่ใหญ่ แต่ถ้าท่านต้องการไดเรกก็เอาเครื่องไดเรกก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน ใช้ได้ โอเคครับวิดีโอชุดนี้ผมจบด้วยเจ้า หนุ่มตีจากแดนมังกร วิดน้ำไปเรื่อยๆครับ ประมาณอีกชั่วโมงน่าจะรู้เรื่องกัน ผมชาติเจริญทรัพย์ขอตัวก่อนเดี๋ยวมีงานต้องทำอีกครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ